สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราช บุญอาจ ฉายาหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสม.ครับ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอสม.ตกเบิกเงินโควิด มีหนังสือสั่งการลงมาแล้ววันที่15กันยายน2563เงินจะเข้าแล้วครับอสม.รอวันตกเบิกเอิกกระเริกรวม6เดือนนั้นนะ มีหนังสือสั่งการบัญชามาจากเดือนมีนาถึงสิงหาแน่นอน จึงฝากกลอนวอนมาบอกข่าวแจ้งเรื่องราวความคืบหน้าไม่ถ่ายทอนให้รับรู้เดินตามขั้นตอนราชการสะท้อนเส้นทางงบประมาณ ส่งสัญญาณถึงอสม.ทั่วประเทศทั่วทุกเขตบัดนี้ช่วยจัดการ24สิงหาช่วยประสานยืนยันตามหลักการอสม.ทั่วไทย เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เพื่อจะได้ไม่ตกหล่นคนใด หากข้อมูลขาดเคลื่อนสงสัยแก้ไขเร็วไวในระบบทันที ด้วยเหตุนี้จึงต้องรีบแจ้งรีบแสดงข้อมูลที่มี ในกลุ่มไลน์อสม.เหล่านี้ตำบลไหนมีปัญหาอย่าลังเล ชื่อบัญชีอสม.ให้พร้อมสับพร้อมจะรับเงินโอนไม่โดนเท รอเงินเข้าจะได้กิฟเก๋จะได้ไปเปช้อปปิ้งดิ้งดื่มกัน วันที่15กันยาเวลาเข้าตื่นแต่เช้าเฝ้า ATM เร็วพลัน เดือนหน้าเราคงสุขสันต์จะได้เฮกันโควิดให้ทุน บุญเหลือล้น เหลือล้นคนอสมเด้อแม่บุญเหลือล้นคนอสมเด้อแม่จังแม่นดีแท้แท้ แท้แท้ข้าวนี้พี่เอ้ยยิ้มเปื่อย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 บอกเคยว่าสิมีวันอสมสุขสันต์ เมื่อถึงวัน ได้เฮ ตึง ครับก็ รออีกสักอึดใจเดียวครับพี่น้องอสม.ทั่วประเทศจะได้รับเงินโอน ในวันที่15กันยายน 2563 นี้ครับยินดีด้วยครับ